มันวางแผนกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่า ตั้มมาปอเข้าสายแซนเข้าสาย
อ่า
อ่ากระติกเข้าสาย
อ่า
จ๊อบเข้าสายอย่างนี้มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าพฤติกรรมยังไงเมียผมเนี่ยไม่เคยโกรธใครนะยังโทรมาโทรมาจวกพี่หนุ่มเลย
โทรมาว่าอะไรพี่ที่ได้บอกว่าไลน์มาอะไรมาว่าอะไร
อ่ะคุณอยากดูใช่ไหม
อ่าไหม
พี่อาจโกรธพี่หนุ่มไหม
คือผมไม่รู้หรอกแต่ว่าความรู้สึกผมอ่ะ
เขาทำแบบนี้แบบ เกินเกินเกินไปไหมพี่
คือมันเกินไปคือผมเนี่ยไม่เคยพูดเลยว่าเรื่อง เรื่องไอ้หลักอะไร ต่างๆอะนะ เนี่ยผมถามคุณเนี่ย เนี่ยคุณดูได้เลยอ่ะคุณดูเมียผมพูดดิ
ไหนไหนไหน อ๋อ โอเคบอกว่าทำไมรายการทำแบบนี้
เนี่ยเมียผมเนี่ยเขาก็เสียความรู้สึกนะเราทำความดีเพื่อสังคม
อ่า อ่า
แล้วคุณดูดิ
แล้วอย่างนี้เราจะเชื่อใจใครยังไงอีกไหมพี่
มันมัน
หลังจบรายการได้มีการคุยกับพี่หนุ่มไหมคะพี่อาจ
ผมไม่เมียผมคุยอะไรเมียผมด่าอยู่
อ่า
คือมันไม่มีความจริงใจกัน
รถรถมา
และพอพี่อาจโดนอย่างนี้แล้วพี่อาจจะอยากจะดำเนินเอ่อดำเนินการยังไง
ไม่ไม่ผมก็ยืนยันว่ากระบวนการเข้าสู่ศาลแล้วทำไมพวกมึงไอ้ปอยพลบนเรือทำไมไม่กล้ามาดีเบตกับกูไหมล่ะทำไมไม่กล้ามาดีเบตอ่ะ เออ ทำไมรายการไม่เอามาดีเบตกับผมอ่ะ ถูกไหมคุณแน่จริงมาดิจะได้เปิดหลักฐานให้ดูกันเลย บนเรือก็เนี่ยเอาเนี่ยมาดิ ผมก็กล้าท้าเนี่ยมึงมาไหมห้าคนบนเรือเนี่ยมาเนี่ยมาเลย
คือถ้ามาเจอกันต่อหน้าพี่พร้อมเปิด
ผมเปิดให้ดูเลยว่ามึงโกหกอะไรบ้างต่อสังคมอ่ะ
อ่า
แล้วตำรวจช่วยอะไรมึงมั่งเอามา
ณตอนนี้พี่อาจยังยืนยันไหมคะว่ามีคลิป
มีคลิปครับผมยืนยันว่ามีคลิป
เป็นลักษณะ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่เคยพูดว่ากรีดขาแต่ว่ามีเลือดนะครับมีคราบเลือด